ละมะ ละมะ ละมะไม่ว่างจริงๆฮาหรือวะฮาหรือฮาหรือ อ่านะฮะตอนนี้นะฮะต้องอินเทรนด์กันนิดหนึ่งนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ New Pakin Interview คุยกับ New EP สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ทุกๆคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าเรานะฮะได้พูดถึงคลิปที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากๆในตอนนี้นะครับ ก็คือการ cover นะฮะของคุณหยาดพิรุณปู่หลุนนั่นเอง วันนี้เราได้คว้าตัวนะครับเป็น Youtuber ที่กระแสมาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เราจะไปพูดคุยกับน้องหยาดพิรุณนะฮะกับ cover นะฮะตัวเพลงที่เป็นไม่ว่างนะฮะช่วยโทรกลับของคุณลิเดียเนี่ยนะฮะเพลงนี้นะฮะฮะละแมละแมนะฮะหลายๆคนก็คงรู้จักกันในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะครับกับน้องหยาดพิรุณนะครับว่า เธอปังได้อย่างไร แล้วที่มาของเธอเป็นอย่างไรชีวิตเธอน่าสนใจมากๆ วันนี้ห้ามพลาดกันเลยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับกับ อี พี ของเราในวันนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะช่วยกันกด subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะฮะแล้วก็ช่องของ New Pakin Interview ด้วยนะครับ พร้อมหรือยังฮะคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปพบกับน้องหยาดพิรุณกันเลย
อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักคำ No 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 oh, oh, และไม่ และไม่ว่างจริงๆอะไรอะไรอะไรว่าอะไรอะไรว่ามีคนอื่น ตอบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ New Pakin Interview ครับวันนี้ฮะต้องตบมือดังๆเลยนะครับเราได้ตัวนะครับเอ่อเป็น Youtuber นะคนที่กำลังมาแรงตอนนี้มีกระแสนะฮะคู่กับคุณสไปร์บังนะฮะตอนนี้ก็เราอยู่กับคุณหยาดพิรุณนะครับสวัสดีครับคุณหยาดพิรุณครับ
สวัสดีค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะ
เอาใหม่ต้องสวัสดีท่าน้องหยาดสวัสดียังไงดีต้องต้องแบบว่าให้เป็นหยาดนิดนึง
ฮะ ส วัสดีเจ้า
อ่านะครับ ต้องแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณน้องหยาดมากๆเลยนะ
ค่ะ
ที่มาสัมภาษณ์พูดคุยกันวันนี้นะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะพี่อ่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ โอ้ไม่ตื่นเต้นแล้วคนกันเอง เออ
โอเค ก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาพูดคุยว่ากว่าจะมาเป็นคุณหยาดพินะฮะ หรือหยาดพิรุณที่เรารู้จักที่ดาราเอาไป cover เสียงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็เราเอ่อน้องหยาดเขาทำอย่างไรถึงปังขนาดนี้นะฮะ ปัง ปังจริงๆนะ ต้องบอกว่าปังมากๆตอนนี้
<laughs>
คิดดูว่านะครับคุณผู้ชมครับ ภายในไม่เวลากี่เดือนใช่ไหมหยาด ไม่ในระยะ
อ่าใช่ค่ะ ถ้าถ้าเกิดเป็น Youtube เนี่ยอยากทำมาจริงจริงๆจังๆน่าจะประมาณสองเดือนสามเดือนประมาณเนี้ยค่ะ
เออแล้วก็พลิกจากคนแบบแทบจะไม่มีแบบมีคนติดตามนิดหน่อยตอนนี้หลักหมื่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านะอ่ะน้องหยาดไหนน้องหยาดเล่าให้ฟังหน่อยว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำอะไรมาบ้าง
โอ้โห ทำมาหลากหลายอย่างนะคะ ก็พอเรียนจบเสร็จก็อ่าสอนภาษาอังกฤษก่อน
อ่า
นะคะ อยู่ประมาณสองปี เสร็จแล้วก็เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านของขวัญ ใช่ แล้วก็ทำแล้วก็จับธุรกิจเล็กๆน้อยๆหลายอย่าง แล้วก็มาจบที่ทำเป็นร้านสายสะพาย ชื่อร้านสายสะพายเชียงใหม่อะนะคะ ทำเป็นพวกสายสะพายนางงามอ่าพวกอ่างานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีหลากหลายกิจกรรมที่ที่ใช้สายสะพายมงกุฎแล้วก็พวกงานสกรีนที่แบบงานออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่าง
อืม
ซึ่งก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้
อันนี้ หนูประจำอยู่เชียงใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่เชียงใหม่เลย
ก็คือจะกวาด
ใช่ค่ะ
จะกวาดภาคเหนือทั้งหมดนี้ว่างั้น
หมายถึงว่าร้านหมายถึงว่างานสายสะพายเหรอคะ
เนี่ยไม่ผู้ชาย
อ๋อ <laughs> ทั่วประเทศค่ะคุณแม่ค่ะทั่วประเทศนะคะเออแล้วก็
กวาดสายสะพาย
นอกจากร้านสายสะพายแล้วเนี่ยหยาดก็จะทำเป็นพิธีกรค่ะแล้วเอ่อโดยเฉพาะพิธีกรสองภาษาอะไรเงี้ยทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพบ้างแล้วก็จะมีต่างจังหวัดบ้างที่ค่ะ
อืม อูหนูทำเยอะ หนูทำเยอะมากเลยเอาเวลาที่ไหนเนี่ย
ก็มันพื้นพื้นฐานไม่มีเงินนะคะแล้วต้องทำทุกอย่างเขาจ้างไปทำอะไรก็ทำ <laughs> ค่ะอืม
ก็ต้องทำมันทุกอย่างเนาะสู้ชีวิตว่างั้น
ก็ต้องทำเขาให้ทำอะไรก็ทำใช่ค่ะ
แล้วแล้วไอ้ธุรกิจสายสะพายเนี่ยได้ยินข่าวว่ามันมีเรื่องราวเหมือนกันกว่าจะมาได้เป็นตรงนี้มันต้องมันต้องผ่านอะไรเวทีอะไรมาหรอ
ใช่ค่ะ ธุรกิจสายสะพายจริงๆอ่ะอยากทำก่อนที่จะประกวดเวทีหลายคนอาจจะรู้จักหยาดตอนที่เป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเนาะนะคะนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจตอนนั้นปีสองห้าหกหนึ่งก็ประมาณสามสองสามปีที่แล้วประมาณเนี้ยค่ะ
อืม โอ้เร็วๆนี้เอง
ใช่เร็วๆนี้เองพอสองสามปีที่ผ่านมาก็ก็ก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็ทำให้คนรู้จักน่าจะทำให้รู้จักมากขึ้น
อ่า
เพราะเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆร้านหยาดแบบทำมาก่อนหน้านั้นสักพักแล้วแต่มันก็เวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจพอทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นมันก็มีส่วนทำให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้งานพิธีกรงานรีวิวงานอะไรต่างๆก็เข้ามาจากเวทีนี้เยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อืมก็แสดงว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยหนูก็หูทำมาเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานขายค่ะ
แล้ว แล้วที่มาที่ไปอ่ะแล้วมันมันมาจบที่ไอเออเนี่ยช่อง Youtube ที่กำลังปังตอนนี้เนี่ยได้ยังไง
โอ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ปังขนาดนั้นค่ะมันคือมันทำ
ไม่ฉันต้องอวยไงฉันชอบอวยแต่มันก็ปังจริงๆปังจริง
เออต้องอวยกันเนาะ <laughs> ค่ะค่ะทำได้ยังไงเหรอหยาดเมื่อก่อนหยาดจะมีแค่ Facebook อย่างเดียวเลยโซเชียลที่หยาดเล่นเนาะ
อ่ะ อ่ะ
ไม่เล่น ไอ จี ไม่เล่น Twitter ไม่เล่น Youtube ไม่เล่นอะไรหมายถึงว่าไม่เล่นเล่นไปดูของคนอื่นแต่เราไม่มี Account
อ่าฮะ
อ่าหยาดก็จะมีอะไรก็จะโพสต์แค่ใน Facebook อะไรก็กระจายใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆหยาดก็เออมีคนแบบมาให้งานมามามาจ้างรีวิวอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าขอลงใน ไอ จี ได้ไหมคะขอลงใน Youtube ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราต้องเริ่มเปิดช่องที่มันเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนอกจาก Facebook ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเปิดแล้วมันก็มีคนมาติดตามเราเรื่อยๆจากงานที่เราเคยทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นิวมันก็เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆอย่าง
อืม
Youtube อย่างเงี้ยจริงๆเปิดช่องทิ้งไว้ประมาณเกือบปีแล้วแหละแต่ไม่เคยเอาอะไรไปลงเลยเพิ่งมาทำจริงๆจังๆประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่เองแล้วประจวบเหมาะกับช่วงโควิด
อ่ะโควิด
ที่มันร้านสายสะพายมันต้องปิดใช่ไหมเพราะมันไม่มีอีเวนต์เลยคือสายสะพายมันอิงกับงานอีเวนต์ทำร้านปิดนะคะแต่อันนี้เราก็เข้าใจมันก็ทุกน้องทุกคนก็จะโดนหมดเพราะว่าต้องบอกก่อนว่างานสายสะพายเนี่ยอ่ามันมันอิงกับงานอีเวนต์เหมือนกันพวกงานประกวดใช่ไหมคะปัจฉิมเด็กๆมัธยมเด็กพวกอ่างานรับปริญญาหรือว่างานงาน
อ่ะ โควิดทำร้านปิด อ่าฮะ
congratulation อะไรต่างๆพวกเนี้ยอ่ามันก็ต้องใช้สายสะพายพอไม่มีอีเวนต์ร้านเราถูกปิดแล้วก็เออทำอะไรดีเราก็คิดอยู่ว่าแต่เอ๊ะหรือว่าเป็นก็คิดว่ามันจะไม่นานเพราะเราก็ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเจอโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันยาวนานขนาดนี้ถูกไหม
จริงจริง
ก็เลยเอ้ยก็อ่ะรอรอดูอาการไปก่อนว่ามันจะยาวนานขนาดไหนเราก็เก็บตัวถือว่าพักผ่อนเพราะว่าเราเองก็ถือว่าทำงานหนักมาทั้งปีทำงานแบบเจ็ดวันไม่แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เอ่อพอมันเอ๊ะมันเริ่มนานว่ะโควิดมันเริ่มนาน <laughs> มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเหมือนที่อ่ะมันเอ้ยมันเริ่มเงินมันเริ่มหมดว่ะเอออะไรอย่างเงี้ยพี่นิวแล้วเสร็จน้องก็แบบว่าเอ้ยตังเริ่มหมดละอะไรยังไงดีไม่ไม่หรอกตังเรื่องตังไม่ได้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 อะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเอ้ยมันเราจะอยู่แบบนี้เฉยๆทุกวันอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะมันต้องหาอะไรทำไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นนึกออกปะเป็นผู้ไร้ศักยภาพต่างๆนานาแล้วก็เอ๊ะทำอะไรดีตอนแรกจะทำร้านอาหารเพราะว่าอยากเป็นคนชอบทำอาหารโดยเฉพาะอาหารอีสานส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เอ้ยร้านอาหารมันแล้วถ้าเราเปิดยิ่งใหญ่จริงจังแล้วอยู่ดีๆโควิดหายเราก็ต้องยุบมันมันต้องใช้ทุนในการซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วก็ทำอะไรดีถ้ามันไม่ใช่อาหารก็เลยลองทำแล้ว
มันเกินไปแล้วไม่ไหวแล้ว เออ อ่าใช่ อ่า
TikTok มันก็เริ่มมาอ่ะ TikTok จริงๆคนถ้าเกิดแพลตฟอร์มที่คนติดตามหยาดเยอะที่สุดจะเป็น TikTok อันนี้ประมาณ
กับสองหาผัวฝรั่งแล้วไปอยู่เมืองนอก
ได้
ได้ไหม
ได้
อย่างนี้จะมีใครเอาไหม
อย่างนี้คือ taste ฝรั่งมาก
ว่าไปว่าไปเฮ้ยไม่เชื่อกันได้ไง
โต๊ะโต๊ะอื่นเลย
ว่าไป
กับสองหาผัวฝรั่งแล้วไปอยู่เมืองนอก
ได้
ได้ไหม
ได้
อย่างนี้จะมีใครเอาไหม
อย่างนี้คือ taste ฝรั่งมาก
ว่าไป ว่าไป เฮ้ยไม่เชื่อกันได้ไง
โต๊ะโต๊ะอื่นโต๊ะอื่น
ว่าไป จะเป็น TikTok อันนี้ประมาณสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า
เออ ใช่ค่ะในเวลาแบบเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยเออใช่อันนี้อันนี้น่าจะเยอะสุดละเพราะว่า TikTok มันแบบเป็นคลิปสั้นๆคนมันก็เข้ามาดูได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็นั่นแหละก็เริ่มเล่น TikTok เอ้ยเราก็ เล่น TikTok เสร็จเราก็ save คลิปจาก TikTok อะมาลงใน Facebook เรามาลงใน
อ่า
Youtube เรามันก็เหมือนลิงก์กันไปหมดคนก็เลยตามอุ้ยตามพี่มาจาก TikTok พอเอาคลิปใน TikTok คือมันก็ตามมาจากคนนี้ตามมาจาก Youtube คนนี้ตามมามันก็เลยเพิ่ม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 คนติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมประมาณนั้นเองใช่เราก็เลยเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามาเห็นเราพอพอเราเริ่มรู้จักคนเยอะสปอนเซอร์ก็ฝากมารีวิวบางคนก็จ้างแต่แต่ช่วงแรกๆอะเราไม่คิดตังค์เลยเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเพื่อนๆร้านแฟนคลับเราที่เขาดูไลฟ์ของเราเพราะว่าหลักๆอะคนน่าจะรู้จักหยาดช่วงนี้เพราะว่าหยาดไลฟ์ใน
อันนั้น
Youtube
อืม
บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีรายการแบบดึกดื่นตื่นมากินดึกดื่นตื่นมาคุยดึกดื่นตื่นมาร้องเพลงอะไรประมาณนี้สนุกสนุกส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์สนุกสนานทั้งนั้นเลยอะค่ะอืม
อืมแล้วไม่แล้วแล้วตอนแรกมันก็คือที่หนูบอกมาจาก TikTok ก่อนแล้วไอ้รายการมันมายังไง
ค่ะ รายการใน Youtube เหรอคะ
ใช่
อ่าเราก็เลยรู้สึกรู้สึกว่า เราอยากจะพูดคุย
<laughs> คือพูดคุยกับใคร
เราอยากจะพูด เราเราเราอยู่บ้านคนเดียวแล้วเราพูดกับตัวเองก็จะดูเป็นผีบ้าพี่นิวนึกออกไหมเออมันก็จะเป็นดูเป็นผีบ้าก็จะคุยกับกระจกมันก็จะดูน่ากลัวน้องก็เลยเอ๊ะฉันจะพูดคุยกับใครดีล่ะที่มันที่มันไม่ต้องไปหากันคือปกติอะต้องบอกว่าหยาดเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากและบ้านที่หยาดอยู่ทุกวันนี้ก็คือจะมีเพื่อนไปมาหาสู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งในเชียงใหม่ต่างจังหวัดเวลาเพื่อนมาก็จะมาที่นี่เป็นเหมือนเจ้าภาพอะใครมาเชียงใหม่ก็จะนึกถึงหยาด
อ่า อ่า รวยว่างั้นรวย
อ่าไม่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 ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าร่ำรวยแต่หมายถึงว่าเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเออ
<laughs> รวยเพื่อนรวยเพื่อน
รวยเพื่อนรวยเพื่อนข้าวเกรียบเป็นข้าวเกรียบเออนั่นแหละแล้วเสร็จพอโควิดเราก็เอ้ย
เออ
มันก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นไม่เป็นแล้วก็เอ้ยขอแยกตัวก่อนเพื่อนเองก็โดนกักบางคนก็เขาก็มาจากต่างจังหวัดไม่ได้อะไรเงี้ย
จ้ะ
มันก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็เอ้ยงั้นเราก็ไลฟ์ไหมล่ะจะได้อย่างน้อยก็ได้พูดคุยกับเพื่อน
อ่า
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆวันแรกที่ไลฟ์พี่นิวรู้ไหมคือหิวข้าวตอนดึก
อืม
เราก็เลยแบบหิวข้าวอ่ะมันดึกแบบเที่ยงคืนกว่าแล้วอ่ะนึกออกไหม
ครับ
เออแล้วอยากจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงชื่อพี่จักราเออจะเห็นกันในไลฟ์บ่อยๆแล้วอยากก็บอกเออเนี่ยจักราเรามาทำกับข้าวกินกันไหมอะไรเงี้ยแล้วจักราก็บอกเออเนี่ยก็ไลฟ์สิเผื่อเพื่อนๆเราคนไหนยังไม่นอนเขาก็จะได้มาดูเรามาเมาท์มอยกับเราด้วยเขาก็คิดถึงเราอะไรเงี้ยเออเพื่อนก็บ่นคิดถึงเสร็จปุ๊บไลฟ์
อ่าฮะ
มันไลฟ์ครั้งแรกเราอยากก็คิดแบบแล้วมันไลฟ์ใน Youtube คือคนปกติเขาจะไม่ค่อยไลฟ์ใน Youtube ถ้าสังเกตนะคะเพราะว่าคนเขาจะไม่ค่อยดูส่วนใหญ่
ได้
Influencer หรือว่า Youtuber หรืออะไรเงี้ยเขาจะไลฟ์ใน Facebook
อืม
มากกว่าเออคนเพราะว่ามันจะมีมันจะมีฐานที่เป็นเพื่อนเรา อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเป็น
นะฮะ
friend กันอยู่แล้วเขาก็จะมาดูได้แต่ใน Youtube อ่ะถ้าไม่มีใคร Subscribe คือเขาก็จะมันเข้ามาดูยากมันไม่ได้แจ้งเตือนเหมือนใน Facebook อ่ะ
จริง
อยากก็ไม่เป็นไรหรอก Youtube มันคุณภาพมันดีกว่าภาพมันชัดกว่าเราคิดแค่นั้นตอนนั้นเราก็ลองตั้งกล้องไลฟ์กินโชว์ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยกินโชว์อย่างเดียวก็มันดึกแล้วก็กินเราตั้งชื่อรายการอะไรดีวะก็อ่ะดึกดื่นตื่นมากินแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ปรากฏว่าวันแรกคนดูร้อยกว่าคน
มาจากไหน
เฮ้ย เฮ้ยมันเยอะนะ ในความรู้สึกของเราเราแบบ
ใช่
ร้อยกว่าคนเฮ้ย มันเยอะนะมันเท่าเท่ากับเราไลฟ์ใน
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ฉันไลฟ์ใน
Facebook เลย
Facebook ยังมีคนไม่ถึงยี่สิบเลย
แล้วมันเป็นเราพี่นี่รู้ว่ามันเป็นวันแรกแล้วเราไม่เคยลงคอนเทนต์อะไรใน
เออ
Youtube เลยอยู่ดีเราตั้งกล้องไลฟ์มีคนดูร้อยกว่าคนดีดขึ้นไปสูงสุดกับสามร้อย
เออ โอ
เราก็เฮ้ยเราตกใจเราก็แบบ
้
เอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเออถ้าถ้าไลฟ์ใน Facebook อะเราไม่แปลกใจเพราะเพื่อนใน Facebook อยากเกือบ ห้าพัน เนาะ
อ่า
เออมันก็จะแจ้งเตือนไปให้เพื่อนว่าหยาดพิรุณกำลังไลฟ์เขาก็เข้ามาดูอยู่แล้วเพราะว่าเขามาเขาจะนึกเขาจะเขาจะติดภาพว่าเราเป็นสนุกสนานทุกครั้งที่เราไลฟ์เขาจะรู้ว่ามันจะต้องมีอะไรตลกมาให้
อืม สักอย่างแน่นอน
มาให้เขาแบบคลายเครียดอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่การไลฟ์ใน Youtube ครั้งนั้นคือเซอร์ไพรส์หยาดมากหยาดก็แบบเฮ้ยเออเออเออน่าสนใจแล้วพอตื่นเช้ามาคนก็แคปช็อตสั้นๆที่หยาดกินมันก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แคปเอามาลงใน ไอ จี บ้างเอามาลงใน Facebook เขาก็บอก ทักแชทแบบแม่พรุ่งนี้ไลฟ์อีกนะไลฟ์ทุกวันเลยช่วงนี้แบบไม่ได้ทำงานเหงาเป็นเกือบยี่สิบข้อความอ่ะ
โอ้
อืมในวันเดียวแล้วเราก็เฮ้ย คนมันรอดูแบบเราอ่ะเราก็มันก็เหมือนแบบมันกลายเป็นหน้าที่แล้วอ่ะที่มันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราก็จะทำด้วยความสนุกสนานนะคะว่าเออโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำรายการดึกดื่นตื่นมากินกันดีกว่าช่วงแรกๆก็พอเริ่มมันมีเริ่มคนรู้จักสปอนเซอร์ก็เอาร้านต่างๆในเชียงใหม่ก็เอาของมาฝากแฟนคลับก็ฝากขนมมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นมาใช่แต่ปุ๊บจุดพีคมาอยู่ตรงที่ว่ากินมาได้สักประมาณ
เลิศ
สิบ สิบกว่า อี พี
ไม่ไหวแล้ว
กดไหลย้อน เริ่มไม่ไหว
ขึ้นไปกี่โล
ขึ้นน้ำหนักขึ้นไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นช่วงปกติอยู่แล้วเราไม่ค่อยได้ไปไหนแต่สิ่งที่ตามมาคือกรดไหลย้อนแล้วเฮ้ยเริ่มนอนไม่ได้เพราะมันกินดึกกินเสร็จประมาณอ่ะเราเริ่มไลฟ์สี่ห้าทุ่มกินเสร็จเที่ยงคืนตีสองตีสามกว่าจะได้นอนตีสี่ตีห้าบางทีไลฟ์เสร็จไปนั่งดูตัวเองหัวเราะตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหเป็นอย่างอยู่อย่างนั้นอยู่เดือนกว่าก็เลยเอ้ยเริ่มไม่ไหวละก็เลยเปลี่ยนมาเป็นดึกดื่นตื่นมาคุย ก็จะพูดคุยเมาท์มอยมีอะไรอัปเดตชีวิตตัวเองเนี่ยไปเรื่องไปแลกเปลี่ยนไปเรือไปนู่นไปนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วหลังๆมาก็คนเริ่มรู้จักที่มาร้องเพลงอีกก็เลยอ่ะเป็นดึกดื่นตื่นมาร้องให้คนโทรเข้ามาร้องเพลงในรายการ
อ่า อ่า
อ่าเราก็จะแบบเออได้พูดคุยกับเขาแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบการช่วงนี้ก็จะเป็นแนวเป็นเวนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินก็จะน้อยลงกินหยาดก็เลยทำเป็นปัดให้มันเป็นรายการช่วงกลางวันเป็นอยู่ใน section ของรายการอีตุ้ยตะลุยกินก็คือพาไปตะเวนกินตามร้านอื่นๆเพราะว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มเปิดแล้ว
อ่าฮะ อ่า
อ่าอะไรอย่างงี้
แล้ว เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วอยู่ดีก็จากไอ้ดึกดื่นตื่นมากินแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดึกดื่นตื่นมาคุยเนี่ยแล้วบอกแฟนคลับว่าอะไร
อ่า
ฉันไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
เขารู้ ไม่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 เขาเขาก็ทำตอนนั้นก็ยังทำควบคู่กันอยู่เออก็บอกเออวันนี้ไม่มีอะไรมากินนะ ฉันอิ่มแล้วเพิ่งไปกินข้าวมาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่มีอะไรมากินโชว์นะวันนี้สปอนเซอร์ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดกันตรงๆเขาก็เข้าใจหัวเราะตลกสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเอองั้นวันนี้ไม่มีอะไรกินแล้วก็มาคุยกันดีกว่าไหนใครมีเรื่องอะไรมาแชร์ก็โทรเข้ามาได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อื
อ่าเขาก็จะโทรมาเล่าเรื่องสัพเพเหระเรื่องชีวิตเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องมาขอกำลังใจให้มาร้องเพลง
ม
Happy Birthday ให้บ้างแบบ ปรึกษาปัญหาชีวิตนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแฟนคลับก็ก็น่ารักอ่ะคือมันเรากลายเป็นว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นมีเพื่อนอีกกลุ่มนึงที่ใหญ่มากๆอย่างเงี้ยค่ะมีวันนึงดูมีวันนึงพีคสุดอ่ะร้องเพลงโชว์เขาซึ่งไม่ซึ่งไม่ได้ร้องเพลงเพราะด้วยนะ
อืม อุ้ยว่าปะว่าไป
ร้องเพลงแบบ <laughs> ร้องเพลงไปเรื่อยอย่างเงี้ยพี่นิวโชว์เขาแล้วก็แบบคนดูดีดไปแบบ พันเก้าอ่ะ
เออเยอะมากจริงกว่าอย่างนั้นน่ะ
อืม เราก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยมาจากไหนแล้วมันดึกมากมันตีสองตีสามเขาก็เออไม่หลับไม่นอนกันเขาก็ดูกันอะไรเงี้ยก็เลยเออเอออยากให้ทำอะไรก็บอกนะคะอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามหาคอนเทนต์มามาลงช่องเราซึ่งหลังจากนั้นช่วงเนี้ยก็เริ่มอ่าร้านค้าเริ่มเปิดบริษัทนั่นนี่เริ่มเปิดก็เริ่มมีลูกค้าส่งของมาให้รีวิวเรื่อยๆหลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปที่เป็นออกไปนอกสถานที่เยอะขึ้นเป็นตัดต่อเป็นคลิปที่ตัดต่อสำเร็จสวยงามอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีมาไลฟ์บ้างอ่าวันไหนที่ว่าง
อืม แสดงว่าอันแรกเลยพี่มองว่าหนูมองจุดคิดที่แตกต่างจากคนอื่นก็คืออันดับแรกคือ การไลฟ์สดคนอื่นอย่างที่หนูพูดเนาะว่าคนก็จะไปไลฟ์กัน Facebook หมดเลยแต่นี่คือแบบฉันก็แค่แบบเห็นว่ามันชัดกว่ามันดีกว่าฉันก็เอาอันนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ <laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ทำคนอื่นส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์สดกันตอนแบบกลางวันตอนเย็นหรือหรือ
ค่ะ อ่า
ค่ำนิดๆเนี่ยแต่อันนี้ก็แบบเอาแม่งดึกๆเลยอะไรอย่างนี้แบบ
ค่ะ เออเออเออใช่
ตีหนึ่งตีสองอย่างนี้ มันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้
ใช่ค่ะ
ให้คนแบบเอ้ยมันช่วงนั้นมันอาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วคนไม่ค่อยทำ
อ่า ค่ะก็ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นแหละคิดว่าเหมือนกัน
เออ อืมซึ่งทำมาจนถึงวันนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มที่บอกว่าหลังจากพักโควิดมาแล้วเริ่มทำเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ สองสาม เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ายังไงบ้างสนุกจอยไหมจะจอยไหมแม่จอยไหม
มัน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 ทั้งจอยทั้งสนุกทั้งปลื้มปิ่มทั้งดีใจทั้งทั้งมีความสุขมัน มันมันบอกไม่ถูกอะคือเรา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 จะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบคนเข้ามาดูแล้วเขาได้รับเสียงหัวเราะจากเราได้รับพลังบวกจากเราบางคนแบบ ดูเสร็จแล้วเขาคือมีข้อความซึ้งๆส่งมาให้เยอะมากทุกวันอย่างเงี้ยค่ะแบบขอบคุณมากที่อยู่เป็นเพื่อนเขาในช่วงนี้คือบางคนอ่ะเขา ออกต่างจังหวัดไม่ได้เขาเป็นคนต่างจังหวัดแต่เขาต้องโดนกักตัวอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยอยู่ในห้องเช่าแบบไม่มีเพื่อนไปเจอเพื่อนก็ไม่ได้เพราะเขาก็กลัวโควิดอย่างเงี้ยแต่เขาแบบมีเราเป็นเพื่อนแบบเขารู้สึกว่า
อืม
แล้วการพูดคุยของเราในช่องมันก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนเพื่อนคุยกับเล่าให้เพื่อนฟังอะอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าออกมาสวัสดีค่ะอะไรกันแบบเป็นจริงเป็นจังไม่ได้เป็นรายการแบบนึกออกไหมคะ
อ่า
เอออะไรขนาดนั้นมันเป็น feel เมาท์มอย ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออเขามีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะคาดหวังความเป็นความเป็นพลังบวกจากเราเข้ามาดูเราแล้วเขาได้รับกำลังใจเขามีความสุขเขาสนุกสนานเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออเออเออมันก็ พอเราได้รับ feedback แบบนั้นกลับมาเราก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเหมือนกันในการที่จะทำคอนเทนต์อะไรที่มันแบบ
อืม
ให้มันมันมีประโยชน์ด้วยให้ทุกคนดูแล้วสนุกด้วยมีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในอนาคตก็ plan ไว้ว่าอะไรที่มันที่เราทำแล้วมันเรามันช่วยเหลือสังคมได้เราก็ยินดีในอนาคตต่อไปประมาณนั้นเองแล้วก็
สวยตบมือ
บางทีก็จะมีโอ้นะ ลง
มงลงมอบมงมอบมง
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่หรือบางทีลูกค้าเออไม่ไม่ใช่ลูกค้าแบบว่าแฟนคลับแบบฝากขนมมาให้นะคะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการฝากมาให้รีวิวอ่ะอันนี้เราเข้าใจแต่บางคนแบบวันนั้นอะช่วงแรกๆไลฟ์เอามือถือไลฟ์เนาะอันนี้เราคุยกันผ่านคอมนะคะเออแต่เมื่อก่อนอยากใช้มือถือใช่ไหมมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยมือถือเนี่ย
จ้ะ
ไอโฟน แปดอย่างเงี้ยเก่าๆหนึ่งเครื่องตั้งไลฟ์เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโฟน แปดไม่เก่าแล้ว
อ่ะไม่เก่าเหรอเดี๋ยวนี้เขาจะไปสิบเอ็ดเนี่ยดูสิเนี่ยเคสมือถือก็หลุดแล้วแล้วไอ้ตัว ไอโฟน แปด มันจะมีจุกไอ้ช่องตัวเนี้ยช่องเดียวใช่ไหม
อ่า
เออแล้วมันจะแบบ เสียบไมค์กับชาร์จแบตได้ไม่พร้อมกันเออแล้วหยาดก็จะบ่นออกไลฟ์ว่าเนี่ยเนี่ยแบบแบตจะหมดแล้วต้องไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีช่องที่มันเสียบแบตกับไอ้ไมค์พร้อมกันหยาดไม่ไม่ไม่มีแล้วแล้วก็นี่ไม่คิดว่ามันจะมีนวัตกรรมแบบนี้ที่มันจะมีเป็นอะแดปเตอร์อ่ะเออแล้วบ่นไปไม่ถึงแบบ
อืม พร้อมกันอ่า ครับ
สามสี่ วันอะไรเงี้ยก็มีแพ็กเกจส่งมาให้ที่บ้าน อืม
แรงขนาดนั้น
ใช่คือแฟนคลับแบบได้ยินคงได้ยินหยาดบ่นออกไลฟ์อยู่ สามสี่ ครั้งอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมาให้เป็นตัวอะแดปเตอร์ที่เราสามารถชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เสียบไมค์ไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีมุม
แล้วเขาออกตัวไหมว่าใคร
เขาเขาเขาก็บอกเขาถามว่าได้รับของหรือยังคะพี่ส่งอะแดปเตอร์ไปให้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนคลับแบบ
โอ้น่ารักเนาะ
จะได้ไลฟ์ไปยาวๆจะได้ไม่ต้องปิดคือพอบางทีอยากแบบไปแล้วนะคะแบตหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะ
อ่าอ่า
เออแล้วเขาเขาก็แบบจะได้ไลฟ์กันยาวๆอยู่กันเป็นเพื่อนกันยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมาหรือบางทีแบบอันนี้เป็นขนมนะคะอยากก็แบบชื่อร้านอะไรคะอยากจะได้โปรโมทให้เขาบอกอ๋อไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะพอดีว่าที่บ้านชอบกินยี่ห้อนี้
ก็เลยซื้อมาฝาก
ชอบกินขนมตัวเนี้ยก็อยากให้คุณหยาดได้ทานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้น่ารักเนาะ
โอ้อย่างเงี้ยใช่มีความสุขมากพี่นิวมัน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 มากกว่าที่แบบที่เราคิดอ่ะมัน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 มีความสุขมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกที่เราจะทำเราคิดว่าเอ้ยเราทำเพื่อความสนุกสนานเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วเราเราก็แค่ทำออกผ่านกล้องแต่เราไม่คิดว่าสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำมันจะไปสร้างพลังมันจะไปสร้างกำลังใจให้คนได้เยอะแยะขนาดนี้เออมันก็ก็รู้สึกดีใจใช่ค่ะ
อืม ซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะคุณผู้ชมครับผมว่าที่ที่คุณน้องหยาดพูดเนี่ยมันก็เป็นเป็นจุดที่ถูกมากเลยแล้วก็หลายๆคนที่ติดตามคุณหยาดเนี่ยก็จะจะมองคุณหยาดเป็นไอดอลในลักษณะของว่าช่วยทำเป็นเป็นเพื่อนให้เขาแล้วก็คลายเครียด
เป็นเป็นผีบ้าดีกว่าค่ะอืม
<laughs> เป็นเพื่อนพาเขาบ้าด้วยไงคลายเครียดเนาะแล้วก็สนุกสนานในช่วงนี้แล้วตอนนี้เนี่ยพอทุกอย่างมันกลับมาเปิดแล้วเนี่ยตัวร้านสายสะพายเปิดหรือยัง
เออใช่ ค่ะ ค่ะ เริ่มเปิดแล้วค่ะ เริ่มมีออเดอร์เข้ามาการประกวดหลายๆเวทีก็เริ่มกลับมาแล้ว หยาดก็เออก็ก็ต้องแบ่งเวลาเพราะว่าเอ้ยพอเราก็ต้องทำทั้งร้านสายสะพายงานพิธีกรก็เริ่มกลับเข้ามา
อ่า
ทั้งตอนนี้ก็มีเริ่มลูกค้าทยอยส่งสินค้ามาให้รีวิวด้วย ตอนนี้ก็เลยยิ่งเป็นยุ่งไปกว่าเดิมก็ทำงานทุกวันกลับมาทำงานเจ็ดวันเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อืม อืมแล้วตอนนี้ช่องช่องแล้วก็รายการของที่อยากทำก็ยังอยู่ใช่ไหมจะไม่ทิ้งแฟนๆไปไหนใช่ไหม
อ่าถ้าเกิด ถ้าเกิดอ่ะอาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันเหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราว่างก็ไลฟ์อาจจะมีตอนนี้อยากกำลังจัดระบบให้มันเป็นทางการมากขึ้นเช่นว่าอ่ะดึกดื่นตื่นมากินจะไลฟ์ทุกวันจันทร์นะดึกดื่นตื่นมาคุยจะไลฟ์ทุกวันอังคารอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะจัดระบบให้มันเป็นใน
อืม
way นั้นมากกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนแบบจะไลฟ์ก็ไลฟ์เลยไม่ได้บอกใครอะไรอย่างเงี้ยเออแฟนคลับก็ไม่รู้ว่าแม่ทำไมไม่บอกบางคนมาตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเขาก็ต้องมาตามดูย้อนหลังก็อาจจะเซตระบบให้มันเป็นระบบมากขึ้นเพราะว่า
เออ อืม
ในอนาคตเผื่อมันมันก็จะได้ดูเป็นทางการมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความสนุกสนานความบันเทิงก็ยังก็ยังเหมือนเดิมใช่
อืม ตอนนี้แม่เสียงหาย
จริงเหรอคะยังยังอยู่ไหม
เสียงมันเบามันมันมันวุบลงไปอีกแล้วเมื่อกี้
จริงเหรอคะหนึ่งสองสามสี่ได้ยินไหมคะ
อ่าโอเคเริ่มเริ่มขึ้นแล้วเริ่ม
อะไร
เออเสียงเมื่อกี้มันมัน
ใช่อย่างที่บอกว่าวันนี้วันนี้มีปัญหากับไมค์น้องแมวขนอุยคือ <laughs> น้องแมวขนอุยมีปัญหากับแม่นะคะวันนี้
เออได้ชัดเลยเมื่อกี้บังหน้าเธอเลย
เมื่อกี้ชัดเลยเนาะอ่ะงั้นเอาไว้อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ดีไหมคะ <laughs> อย่างนี้ก็จะใกล้ไปเนาะนะคะ
อ่า อ่าโอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่านะฮะคุณผู้ชมงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เราคุยเล่นกัน อยากจะให้น้องหยาดเนี่ยฝากก่อนหรือว่าให้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
สำหรับใครที่ อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะหรือช่วงที่ผ่านมาที่เขากำลังเครียดหรือกำลังหาทางออกทางที่จะ มาทำแบบเราเนี่ยแบบว่าเออหนูก็เจออะไรมาแล้วก็เผชิญอะไรมาแล้วก็เราก็อ่ะ
ค่ะ
ลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะให้แรงบันดาลใจกับคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่า
อืม อ่า สำหรับหยาดเนาะคือเอาจริงไม่ไม่ได้เป็นแบบ <laughs> ไลฟ์โค้ชอะไรขนาดนั้นเนาะหลายคนก็จะแบบอุ้ยยกย่องเราให้แบบว่าแม่คือไอดอลแม่คือแบบแม่คือแม่อะไรอย่างเงี้ยเราได้ฟังแล้วเราก็เออพอ
อ่า
เวลาเราเราได้ยินคนเรียกแล้วแม่ก็คือแม่หรือแม่เป็นไอดอลอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่าอู้ฉันฉันเพจฉันเปรี้ยวนะแต่อยากจะรู้สึกว่าเฮ้ย
จ้ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเรียกเราแบบนั้นแสดงว่าเราต้องต้องต้องทำตัวให้มันมันดีขึ้น
อืม
เออให้มันเป็นตัวอย่างในทางที่ดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เราเราเราก็จะคิดแบบนั้นแต่ว่าในถ้าอยากจะฝากในในเรื่องของการให้กำลังใจก็คือว่าอยากว่า ถ้าเราอยากทำอะไร
อือฮึ
เราก็ทำอืมถ้าเรามันมีความสุขมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขเราไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นก็ก็ลงมือทำแล้วก็เต็มที่กับมันคือทุกวันนี้มีคนเข้ามาขอกำลังใจเยอะมากเป็นปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นผ่านไลฟ์ที่อยากทำดึกดื่นตื่นมาคุยหรือว่าจะมาทาง message อะไรเงี้ย
ครับ
เยอะมากเลยอยากอยากก็จะบอกติดตลกไปแบบเออเนี่ยเวลาใครมีปัญหาให้ไปฟังเพลงนึงนะชื่อเพลง Live and Learn
อ่า
อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ย อยากร้องเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
อ่า
ไม่ว่าใครจะเจอปัญหาเรื่องอะไรก็ตามความรัก
เออ
เนาะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องการเงินการงานหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากรู้สึกว่าถ้า เรา เริ่มจากตัวเราก่อน
อืม
เราจัดระบบความคิดของเราให้มันให้มันดีก่อน ให้มันพอดี อย่าคาดหวังอะไรกับ สิ่งที่มันเกินไปเกินตัว ก็ก็ก็แค่นั้นชีวิตก็น่าจะมีความสุขแล้วนะคะ อืม
อืมเป็น
แค่นี้
ต้องขอบคุณนะครับน้องหยาดเป็นเป็นเป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับถ้าใครที่กำลังมองหากำลังใจไปเปิด
<laughs>
Live and Learn นะฮะ
เออเป็น Live and Learn ใช่ มันจะฟังแล้วมันจะแบบว่าอ่ะโอเค พอละชีวิตฉัน happy ละแค่นั้นพออืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่แต่ไม่ได้บอกว่า
เออนะครับผม
เออปงคือไม่ไม่ทำอะไรนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้เป็นแบบนั้นคือ อยากทำอะไรก็ทำทำแล้วเรามีความสุขชีวิตเรามีความสุขพ่อแม่เราเราสามารถ
อืม
ดูแลพ่อแม่ได้ดูแลครอบครัวเราได้นะคะ เพื่อนๆเราทุกคนมีความสุข happy กับเราก็ก็ทำไปเถอะค่ะเนาะชีวิตเราเกิดมาครั้งหนึ่งอืม
ครับผมก็นะต้องขอบคุณน้องหยาดมากสำหรับคำแนะนำนะครับแล้วก็การพูดคุยในวันนี้สนุกสนานมากเลยนะครับแล้วก็ท
ยินดีมากๆเลยค่ะ ยินดีมากๆ
ุกคนสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างเอ่ย
โอ้โห ทุกทางเลยค่ะนะคะ เป็น one way two way นะคะ two way ได้หมดเลย <laughs> เออได้ทุกทาง
ทั้งห้าทวารเลยเหรอ
Youtube Twitter I อ่า ไอ จี
Facebook
TikTok นะคะ อยากใช้ชื่อหยาดพิรุณหมดเลยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หยาดพิรุณหมดเลยเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้หยาดพิรุณนะครับทุกคนก็ไปติดตามนะครับกับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่นิวมากๆค่ะ
น้องแม่หยาดนะครับผมก็ไปติดตามความสนุกสนานกับคุณหยาดพิรุณได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องหยาดมากๆเลยนะครับสำหรับการพูดคุยกับรายการ New Pakin Interview ครับขอบคุณครับน้องหยาดครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นิวค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามรายการ New Pakin Interview นะครับแล้วก็ติดตามกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับว่านิวจะไปสัมภาษณ์กับใครนะครับแล้วก็แซ่บเผ็ดเพจแบบกับน้องหยาดคนนี้ไหมนะครับแล้วก็ฝากกด
อ่า
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Inspiring New Changes ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องหยาดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย